สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนค่ะ พบกับแม่หมอช่อง Tarot Lover นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่อง คุณดวงดีจนมีแต่คนอิจฉา นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอขออวยพรให้กับทุกๆคนที่ผ่านมาพบเจอพบเห็นคลิปของแม่หมอนะคะ ขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพเงินมั่งคั่งมั่งมีนะคะ ทุกๆช่องทางให้เติบโต ขอบคุณค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เปิดให้คุณเป็นไพ่ทาโรต์ทั้งสองสำรับเลยค่ะเราจะมาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า และขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่ผ่านมาพบเจอพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งใดที่ควรรู้ให้ได้รู้ มีสิ่งใดที่ควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะจ๊ะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรคะ ใต้สำรับเป็นแปดไม้เท้านะคะ ตัวเล็กมาก แม่หมอใส่แว่นนะเนี่ยแปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าคือการขยับขยาย คุณจะมีช่องทางอาชีพหน้าที่การงานรายได้และดวงของคุณ ที่จะเติบโตในเรื่องงานเนาะ ที่จะเติบโตในเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ นี่เลยจ้ะ แปดไม้เท้าคือการงานที่ขยับขยาย การงานที่จะต้องเติบโต ทุกๆช่องทางเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดเจ้าชะตาห้าใบนะจ๊ะ หัวข้อของเรานะคะ คุณดวงดีจนคนอื่นอิจฉา จริงหรือไม่ดูกันนะคะ ไพ่จะมาบอกกล่าวอะไร จะมีคนอิจฉาคุณจริงไหม ใบแรกนะคะ สองไม้เท้าจ้า สองไม้เท้าคือหน้าที่การงานขยับขยายการเจรจาการประชาสัมพันธ์การงานธุรกิจออนไลน์นะคะ จะได้เติบโต นี่เลยค่ะ เจ้าชะตาห้าใบนะจ๊ะ ใบต่อไป The World ค่ะ ความสุขความสมบูรณ์นะคะ ที่มันจะหลั่งไหลเข้ามาเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่ ดวงดีจนคนอิจฉามันมาแล้วนะจ๊ะ โชว์แล้วจ้า The World คือความสุขสมบูรณ์ ความอิ่มเอม ความครบพร้อม ความสมบูรณ์พูนสุข ทุกๆช่องทาง ดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ โอ้โห ดีมาก สุขภาพร่างกายความสวยความออร่าอะไรต่างๆ ออกมาหมดนะคะ ในนี้ สามเหรียญนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหน้าที่การงาน คุณจะหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทอง คุณจะไปไหนกับเพื่อนกับฝูงทำงานเป็นทีมหรือไปไหนกับเพื่อนคุณจะมีความโดดเด่นกว่าใครๆเขาเนาะ คุณจะมีเพื่อนมากมายกว่าหนึ่งคนเนาะ เพื่อนจะนิยมชมชอบคุณ ไปไหนคุณก็เป็นที่ถูกอกถูกใจเป็นที่รักของเขา นี่เลยจ้ะ สี่ไม้เท้านะจ๊ะ คุณจะมีธุรกิจของตัวเอง หรือมีงานของตัวเองที่ลงทุนลงแรงด้วยตัวเอง ลงมือด้วยตัวเอง นี่เลยจ้ะ ขยับขยายมาก ธุรกิจก็มีเป็นของตัวเอง หรือทำอะไรด้วยตัวเอง ดีงาม จนคนอื่นอิจฉา อิจฉาความสามารถ อิจฉาความโดดเด่นของตัวคุณที่คุณลงมือลงแรงนะคะ ใบต่อไป The Emperor จ้า ความเข้มแข็งของคุณน่ะ ทำให้คนอื่นเขามองคุณแบบว่า ทำไมคุณถึง แข็งแกร่ง สร้างนู่นสร้างนี่ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างความเติบโตให้ตัวเอง เป็นที่สง่าราศีให้คนอื่นมองอ่ะ คนอื่นมองคุณแบบ หืม อิจฉาในตัวตนของคุณจริงๆ คุณทำสิ่งใดทำอะไรหรือยังไง งานของคุณคืองานอะไร ทำไมคุณถึงเติบโตขยับขยายขนาดนี้ นี่เลยจ้ะ ทำให้คนอื่นอิจฉา จริงๆเลยออกมาหมด ออกมาห้าใบตัวตนของคุณเนี่ย มายืนยันได้เลยว่าต่อไปอ่ะ จะต้องไปสะดุดหูสะดุดตาผู้คนแน่นอน ตัวตนของคุณโดดเด่นจน ดวงดีจนคนอื่นอิจฉานะคะ หัวข้อของเรา เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่ สิบใบนี้บอกกล่าวคุณอีกนะคะ แฮงแมน การรอคอยนะคะ คุณรอคอย คุณใช้ชีวิตมาเนิ่นนาน ที่คุณจะได้ตั้งสติหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณลงทุนลงแรง คุณรอคอยได้ อดทนได้ กับความสามารถของตัวคุณเองเพื่อสร้าง กิจการงานทุกอย่างความดีต่างๆ คุณลงทุนลงแรงทดสอบมาด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ คุณทดสอบมาด้วยตัวเอง บัดนี้ มันถึงเวลาที่คุณจะได้ สมการรอคอยแล้ว นี่เลยค่ะ แฮงแมนคือการรอคอยโอกาส คุณก็ผ่านมันมาแล้วนะคะ คุณได้รับโอกาส เดอะมูนจ้า เห็นไหมคะ ลางสังหรณ์ของคุณโอกาสของคุณ ที่คุณจะโดดเด่น คุณมีสติปัญญาความรู้ความสามารถสัญชาตญาณ ความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนอื่น ความคิดความอ่านของคุณน่ะ คนอื่นคิดอย่างหนึ่งคุณคิดอย่างหนึ่งไม่มีใครคิด แบบเดียวกับคุณน่ะ คุณเหมือนคนที่มีสติปัญญาความรู้ที่คิดนอกกรอบ คิดนอกกรอบ แล้วก็ คุณคิดหลายๆเรื่อง หมายถึงว่าคุณใช้สติปัญญาของคุณกว่าจะลงมือทำงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง คุณใช้การรอคอย แล้วก็คุณใช้ สัญชาตญาณความรู้ของคุณสร้าง สร้างตัวเอง หรือคุณชอบทำสมาธิ คนที่มีสมาธิอยู่บ่อยๆ จะทำให้จิตภายในของคุณน่ะ เขาเรียกอะไรเข้มแข็ง แล้วก็มีความนิ่งสงบ นิ่งสงบ ไอ้ความที่คุณทำสมาธิหรือดูลมหายใจบ่อยๆอ่ะ เป็นประจำอ่ะ มันจะทำให้ปราณภายในของคุณน่ะ นิ่งสงบ ทำให้ มีออร่า แล้วก็มีผิวพรรณที่ผ่องใสกว่าบุคคลอื่นเนาะ อันนี้มาจากภายในนะคะ มาจากภายในสำหรับคนที่ โดดเด่นจนคนอื่นอิจฉาบางคนใช้ครีมใช้อะไรมากมาย คนข้างนอกเขาใช้นู่นใช้นี่ใช้นี่ใช้นั่น แต่บางครั้งคุณไม่ได้ใช้สิ่งต่างๆ เหมือนอย่างใครเขา แต่ใบหน้าของคุณกลับผ่องใสออร่า หรือดูมีน้ำมีนวลผ่องอำไพมาจากข้างในนะคะ นี่เลยจ้ะตัวตนของคุณที่ คนอื่นจะต้องอิจฉาคุณ นี่แหละ สติปัญญาของคุณ อัศวินถือเหรียญนะจ๊ะ อัศวินถือเหรียญ เงินทองของคุณทุกๆช่องทางคุณจะได้หยิบได้จับเงินหยิบจับทอง ณ เวลานี้เงินทองเข้ามาหาคุณทุกๆช่องทางแล้วนะคะ ชีวิตคุณ ดูแม่หมอก็ลืมเห็นไหม แม่หมอก็ลืมแล้วเห็นไหม อืม คุณจะได้หยิบได้จับการงานทุกๆอย่างนะคะ การงานการเงินของคุณหลั่งไหลเข้ามาแล้ว ณ เวลานี้ การงานการเงินของคุณเข้ามาแล้วณ เวลานี้นะคะ The Hierophant ค่ะ คุณจะได้รับ สติปัญญาความรู้จากครูบาอาจารย์จากเซนส์สัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณจะได้รับ การสอนการบอกกล่าวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คอยดูแลและสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือคุณ เปิดทิศเปิดทางให้คุณ ให้นำคุณให้เข้าสู่แสงแห่ง แสงแห่งความรุ่งเรืองเนาะ แสงแห่งความรุ่งเรือง อันนี้ก็จะเป็น อัศวินถือไม้นะจ๊ะ อัศวินถือไม้ คุณจะพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้า แล้วจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาช่วยหนุนนำคุณให้คุณพุ่ง ให้คุณมีจิตใจฮึกเหิม นี่เลยจ้ะ ในการที่จะสร้างและทำความดีแล้วก็ ชีวิตชะตาชีวิตของคุณจะพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้า เห็นไหมคะ ดวงคุณ จะพุ่งแรงขนาดไหนเนาะ ดวงคุณจะพุ่งแรงขนาดไหน นี่เลยจ้า The Fool เห็นไหมคะ คุณมีสติปัญญา คุณมีความเฮฮาปาร์ตี้ คุณมีความ รังสรรค์เนาะ คุณไม่มีความเครียด คุณวางสิ่งต่างๆ ความวิตกกังวล คุณใช้ชีวิตด้วยความสุข นี่เลยจ้ะ คุณมองต่างสิ่งต่างๆ ให้เป็น เขาเรียกอะ เหมือนคนมองโลกสวยอะ แต่ใครจะว่าคุณยังไงก็ช่าง จะมีคำพูดคำจาหรือสิ่งที่เข้ามาในกระทบในหัวคุณก็แล้วแต่ คุณไม่เคยสนใจ คุณปล่อยวางทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง คุณก้าวเดินก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขนี่เลยจ้ะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นยังไง เป็นยังไง ก้าวเดินก้าวหน้าไป เติบโตอย่างเดียวเลย เติบโตอย่างมีสติปัญญา หกถ้วยนะจ๊ะหกถ้วย คุณจะได้รับความเมตตาจากลูกหลานบริวาร มีคนใกล้ชิดหรือมีเพื่อนสนิทมิตรสหายก็แล้วแต่มารุมรักมารุมนิยมชมชอบคุณ หรือลูกน้องบริวารอะไรก็แล้วแต่ไปไหนก็จะต้อง ทำตามคุณ หรือคุณมีอะไรก็ เขาเรียกอะไรอะแต่งตัวแบบนี้อืมทำตามคุณประมาณเนี้ย เขาจะมีคนที่คอยมองคุณอยู่ ชอบสไตล์การแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อยากทำเหมือนคุณอะแต่ก็ทำไม่ได้ แต่ก็เอาคุณเป็นตัวอย่างอะไรประมาณเนี้ย The Magician นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ คุณจะ พุ่งก้าวเติบโต สว่างไสว ในทุกๆช่องทางสายงานอาชีพนะคะ พุ่งก้าวเติบโตในทุกสายงานอาชีพ ดวงคุณจะดีทุกๆอย่างให้คนอิจฉาเลย นี่เลยจ้ะ บางครั้งบางเวลา สี่ดาบนะคะ คุณก็หยุดใช้สติตรึกตรอง คิดหน้าคิดหลัง พักผ่อน กับตัวเองหรือพักร้อนตากอากาศนี่เลยจ้ะเดอะฟูแล้วก็มานี่ บางครั้งคุณก็หยุด ให้ความรักตัวเองอ่ะเขาเรียกคนรักตัวเองเป็น รักตัวเองในที่นี้หมายถึงหยุดการกระทำต่างๆ บางทีมันเหนื่อยมากเหนื่อยมากก็โอ้ยนอนนอนพักสักงีบเพื่อรักษาสมดุลในร่างกายธาตุขันธ์ก่อนที่จะลงมือทำอะไรต่อไปเออพักสักหน่อย เพื่อเอาแรงที่จะไปต่อด้วยสติปัญญาความรู้ของคุณพักผ่อนรักตัวเองเป็นก่อนที่จะรักคนอื่นเนาะคุณก็จะดูแลตัวเองให้ผิวพรรณผ่องใสออร่าให้นอนหลับนอนพักผ่อนได้เต็มที่ก่อนที่จะไปลุยงานลุยการเพื่อไม่ให้เสียงานเสียการเนาะคุณจะลงแรงลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ คุณใช้สติแล้วก็ใช้ความสามารถของคุณ เต็มที่ ไม่ให้ใครมาว่าคุณได้ในเลิกงานนะคะ นี่เลยจ้ะบางครั้งก็ต้องพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอดูแลตัวเองลมหายใจดูลมหายใจทุกอย่าง ธาตุขันธ์การแต่งตัวเนาะ ทำให้คนอิจฉานี่เลยจ้ะหกถ้วยนี้มีแต่คนอยากเลียนแบบคุณเห็นไหม เงินทองก็ไม่รู้มายังไงหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกๆช่องทางนะคะไพ่ใบนี้เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ มีคนหยิบยื่นเงินมาให้คุณมากมาย เป็นเงินง่ายๆเป็นเงินจากข้างบน ลาภลอยทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้เงินง่ายๆนะคะ จะไม่ให้ผู้คนข้างนอกอิจฉาคุณได้ยังไงเพราะดวงคุณดีจน ออร่าของคุณกระจัดกระจายไปหมดเลยกระจัดกระจายไปแยงตาผู้คน ให้คนอื่นเนี่ย เฝ้ามองเฝ้าสังเกตคุณว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาผ่องใสทำไมคุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือทำไม นี่แหละ ความคิดเห็นความที่ว่าคุณเป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีมาตลอดแล้วก็ ดูลมหายใจของตัวเองปฏิบัติ กรรมฐานบ้างอะไรบ้างเนาะบางคนก็แล้วแต่บุคคลจะไม่เหมือนกันแต่บางคนก็จะเนี่ยสายสมาธิเข้ามา จิตนิ่งเข้ามาของของตัวคุณเองคุณจะได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ ช่องทาง จากเบื้องบนนะคะมาแนะนำแนะแนวคุณ ดวงคุณน่ะ ดีจริงๆดวงดีจน ผู้คนอิจฉา เขาอยากเป็นเหมือนคุณอยากทำได้เหมือนคุณทำไมคุณมีช่องทางใดๆที่ ทำงานทำเงิน หลั่งไหลมาเนาะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกสำรับหนึ่งนะคะว่าจะมีสิ่งใดบอกกล่าวคุณบ้างหัวข้อของเราก็อย่างที่บอกแหละดวงคุณดีจนคนอื่นอิจฉา ใบแรก Empress จ้า ดวงคุณหญิงคุณนายนะจ๊ะดวงคุณมีความสุขคุณเป็นแม่นะคะ ดวงคุณแม่คุณนายคุณหญิง ตำแหน่งหน้าที่การงาน Empress คือคนที่มีเมตตา มีจิตใจอ่อนโยน ไปไหนมีแต่คนรักเมตตานิยมชมชอบช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ดวงคุณนายไม่ต้องทำงานหนักงานเหนื่อยอะไรมากมายแต่คุณสามารถ ใช้จิตของคุณกฎแรงดึงดูดของคุณทำงานแทนคุณได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะใช้กฎแรงดึงดูดสามารถใช้กฎแรงดึงดูดทำงานแทนตัวเองได้ใช้จิตของคุณที่สว่างไสวจิตของคุณที่มีเมตตาจิตของคุณที่หวังดีต่อเพื่อนมนุษย์และเพื่อนร่วมโลกไอ้ความคิดดีทำดีของคุณน่ะ มันจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณคิดเรื่องเงินที่ดี มีเมตตาช่วยเหลือแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้กลับมาร้อยเท่าพันเท่า ห้าไม้เท้านะคะ ความติดขัดความขัดแย้งต่างๆในวงงานของคุณนะคะมันจะได้จบนะคะใครที่คิดไม่ดีกับคุณ อิจฉาคุณต่างๆไม่อยากให้คุณสำเร็จไม่อยากให้คุณสมหวังนะคะเขาเหล่านั้นไม่อาจทำอะไรคุณได้นะคะความเมตตาของคุณ ช่วยให้พวกเขา ลงมือลงแรง ต่อสู้กันด้วยความสำเร็จนะคะ เห็นไหมคะโอกาสของคุณหยิบยื่นมาถึงคุณแล้วนะคะสี่ถ้วย อย่าได้ลังเลสงสัยในโอกาสในความดีของคุณ ที่คุณจะได้ไขว่คว้านะคะโอกาสและความดีดวงดีของคุณ มีคนหยิบยื่นถ้วยอีกถ้วยมาให้คุณแล้วขอให้คุณรีบหยิบรีบคว้าดวงดีของคุณไว้ หนึ่งถ้วยนะคะ ชัยชนะความสำเร็จอดทน ความ อุดมสมบูรณ์หนึ่งถ้วยคือความสุขความสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกๆช่องทางแน่นอน นี่เลยค่ะ หนึ่งถ้วยคือชัยชนะ แล้วก็ความสุขสมบูรณ์ความอิ่มอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่เติบโตและขยับขยาย คุณจะมีอาคารบ้านเรือนที่สมบูรณ์พูนสุข มีบ้านเรือนกินอิ่มน้ำสำราญมีความสุขในครอบครัว คุณจะพุ่งทะยานแล้วก็เติบโตนะคะ พุ่งทะยานแล้วก็เติบโตไปข้างหน้า นี่เลย พบช่องทางทำกินที่ดีเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมคะ พุ่งทะยานไป ไม่ติดไม่ขัดสิ่งใดทั้งอย่าง ทุกๆอย่างเลยจ้า ไปต่อไปนะจ๊ะ คุณจะมี ผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์ช่วยเหลือ แนะแนวหรือ ให้ความรู้ อุปถัมภ์คุณ หรือจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อบ้านหรือมีใครก็แล้วแต่ที่ support คุณนี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือ วงศาคณาญาติ จะได้พบครูบาอาจารย์คนที่คอยดูแลคุณ มีแต่คน support มีแต่คน support สองเหรียญนะจ๊ะ คุณจะได้ balance กับสิ่งต่างๆ ได้อย่างลงตัว เห็นไหมคะ ความติดขัดต่างๆ คุณเอาอยู่ทุกอย่างเลย เห็นไหม ไม่ว่าจะมีสิ่งใดติดขัด คุณสามารถเอาอยู่ balance ได้ หมุน หมุนทุกอย่างเป็นวัฏจักร คุณสามารถดูแลให้ลงตัวได้ Judgment นะจ๊ะ โชคดีกำลังมาเกิดกับคุณนะคะ นี่เลยจ้ะ คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆ สิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจมุ่งหวังในสิ่งที่ ไม่ได้คาดหวังอะสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังมันจะได้มาแบบฟุกๆ จะได้โชคลาภแบบกระทันหันทันด่วนเนาะ วิบากกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนไปแล้ว จากร้ายกลายเป็นดีนะจ๊ะ ดวงคุณดีแน่นอน ดวงคุณดีแน่นอน จ้า คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นทะเยอทะยานที่จะพบความสำเร็จ และก็โดดเด่นเกินใคร เห็นไหมคะ คุณจะโดดเด่นเกินใครนะคะ คุณจะโดดเด่นเกินใคร ไปต่อไปจ้า ชัยชนะความสำเร็จนะคะ The Chariot คุณอาจจะได้รถยวดยานพาหนะ หรือมีคนซื้อรถให้หรือ มีคนหยิบยื่น เงินก้อนใหญ่มาให้เพื่อที่ คุณจะได้ลงทุนไปต่อนะคะ อันนี้เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของคุณที่คุณจะได้มาอาจจะได้ยวดยานพาหนะหรือ ธุรกิจขยายเติบโตหรือทำงานอะไรเกี่ยวกับ รถลาพาหนะนะจ๊ะหรือ ทำเขาเรียกอะไรเปิดเต็นท์รถเปิดอะไรอย่างเงี้ยค้าขายเกี่ยวกับ เครื่องยนต์อะไรก็แล้วแต่ได้นะคะ หรือไม่จะได้รถใหม่มาสักคันหรือมีคนซื้อรถใหม่ให้คุณสักคันหนึ่งประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันอีกห้าใบนะจ้าว่าไพ่จะแนะนำสิ่งใดคุณบ้างคุณดวงดีเกินต้านดวงดีจนคนอิจฉานะคะ นี่เลยจ้า นี่เลยนะจ๊ะคุณจะได้ความรักความเมตตาจากผู้คนแปดถ้วยแปดถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นถ้าหากคนที่มีความรักก็อาจจะเป็นความรักที่ทางไกลนะคะทางไกล ถ้วยคือความสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกช่องทางไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็จะมีความรักความเมตตามาหาคุณ เจ็ดถ้วยคือเสน่ห์มหานิยมของคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่สวยคนที่หล่อ คนที่ ใครเห็นใครสะดุดตามองกลับมองเหลียวมองหลังอย่างเงี้ย นี่เลยจ้ะเจ็ดถ้วย คุณจะมีการตัดสินใจ แล้วก็จะมีสิ่ง ในตัวคุณนะเสน่ห์ในตัวคุณสามารถดึงดูดผู้คนให้เหลียวหลังได้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการใช้สิ่งของต่างๆถึงแม้คุณจะใช้ของตลาดนัด แต่มันก็ทำให้คนที่ มียี่ห้อหันหลังมามองคุณได้อะ ทำไมคุณสวยจังออร่าจังประมาณนั้น นี่เลยจ้ะ คุณจะมีช่องทางพุ่งทะยาน ในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นอาชีพรายได้นะคะ นี่เลยจ้าเติบโตเติบโต คุณหญิงคุณนายนะคะเก้าเหรียญ คุณจะเป็น ผู้หญิงที่ดูดีดูแพงดูมีเสน่ห์หรือจะเป็นผู้ชายที่มีครบพร้อม ดูดีไปหมดนี่เลยจ้ะดวงดีเงินทองไม่ขัดไม่สน ดูดีในทุกๆช่องทาง ดูดีดวงดีในเงินทองไม่ขัดสนจะได้รถจะได้สิ่งใดต้องการสิ่งใดตอนนี้หยิบจับได้หาได้ง่ายเลยจ้า หยิบจับได้ง่ายหาได้ง่าย มาอีกใบสุดท้ายนะจ๊ะ เป็นคนดวงดีไหมคะ คิงถือเหรียญ พ่อค้าวานิชหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองมากับเก้าเหรียญเห็นไหมคะ มากับเก้าเหรียญ มากับ Chariot มีรถมีบ้านมีสิ่งต่างๆ มี อสังหาริมทรัพย์มีบ้านมีที่ดินนี่ทุกอย่างมาหมดเลย มีเสน่ห์ดึงดูดทุกๆคนเข้ามา มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ใครเห็นใครโอ้โหคุณทำงานอะไรหรือคุณทำอะไรทำไมทำไมทำไม คุณถึงเติบโตได้ขนาดนี้ เพราะคุณมีจิตที่เมตตาเนาะ มีจิตที่เมตตาแล้วก็คุณก็ทำลมหายใจของคุณมาตั้งแต่สำรับแรกเนาะที่มันเปิดออกมาว่าชะตาตัวตนของคุณน่ะ เป็นคนที่ หายใจเข้าเป็นสมาธิหายใจออกเป็นสมาธิหมายถึงการดูลมหายใจหรือการใช้กฎแรงดึงดูดในทางที่ถูกต้องเนาะสามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภเรียกความดวงดีมาถึงคุณได้ณเวลานี้นะคะ เป็นยังไงคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือแนะนำแม่หมอมาได้นะคะ แม่หมอมวลยินดีน้อมรับคำติชมทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ